มาจ้า วันนี้เราจะมาแกงเลียงกัน ป๊าด มาใส่น้ำปลาร้าขวดจ้า ก็มีพริกกระเทียม น้ำปลาร้า แล้วก็หน่อไม้ ตามด้วยผงนัว ใส่หลายนัวหลาย มา
เราก็จะใส่เห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูกับบวบ
กับบวบ
ไป ใส่ไปเลย นี่ นี่ สุกแล้ว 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 มาใส่ผักอีตู่ ใบแมงลัก ป๊าด อันนี้คือเก็บมาทั้งสวนเลยใช่ไหม
เนาะ
เก็บหมดดงเลยใช่ไหม
จะได้หอมๆ
โอ้โห ป๊าด หอมบักคักเลย สวัสดีจ้า มาจ้า มากินแกงเลียงนำกันพี่น้อง หอมๆ แซ่บๆ นัวๆ โอ้ย มี
โอ้โห โอ้ย โอ้โห บวบ โอ้โห